สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับผม NBKCYCLING อีกเช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผมมีเรื่องชี้แจงเกี่ยวกับช่องของเราสักนิดนึงนะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมได้เปิดโหวตไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ผลโหวตก็ปรากฏว่า คนที่ดูช่องส่วนใหญ่นะครับผมว่างดูช่องกันในเวลา 9 โมงเช้านะครับผมก็จะปรับเปลี่ยนเวลาในการลงคลิปและวันในการลงคลิปนะครับผม ตอนนี้นะครับผมปรับเป็นอาทิตย์ละ 3 คลิปเหมือนเดิมนะครับแต่จะเปลี่ยนวันนะครับปกติจะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงนะครับผมแต่เมื่อเราเปิดโหวตไปแล้วผลโหวตออกมาดังนี้ครับ 9 โมงเป็นส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งผมก็จะลงคลิปเป็นวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์เวลา 9 โมงนะครับของทุกอาทิตย์นะครับผมโอเคนั่นแหละครับก็อย่าลืมไปติดตามคลิปวิดีโอในวันและเวลาใหม่ของช่องเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาในคลิปวันนี้กันเลยนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหมวกกันน็อกที่ผมใช้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในหมวกกันเลยนะครับว่าหมวกของผมเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์อะไรไว้บ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูแค่ภายนอกหมวกกันก่อนเนาะของผมเนี่ยจะเป็นหมวกสีดำด้านนะครับดำด้านทั้งใบนะครับส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ยไม่ได้ติดอะไรนะครับผมติดแค่นี้ครับ ไฟหลังหมวกนะครับผม วิธีการเปิดไฟของผมนะก็คือ สวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยกดหนึ่งทีจึ๊บนี่มันก็จะเปิดเป็นติดค้างนะ แล้วกดอีกทีหนึ่งจึ๊บ ติดค้างเหมือนกันแต่มันจะหรี่นะครับเพื่อประหยัดไฟนะครับหรี่นี่ก็สว่างมากแล้วนะเห็นไหม แล้วก็กระพริบปุ๊บปุ๊บกระพริบ แล้วก็กดอีกทีก็ปิดนะครับมีทั้งหมด3โหมดนะอันนี้จะเป็นแบบชาร์จ USB นะครับผมภายในนะครับของผมเนี่ย จะเป็นฟองน้ำเสริมความนิ่มนะครับนี่สีแดงแยกชิ้นกันนะครับสังเกตเนี่ยจะเห็นรอยตะเข็บตรงนี้นะ โอเคมันก็จะคล้ายๆกันกับตัว K-pop ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อ EP 4นะใครที่ยังไม่ดูก็ดูได้นะครับผม ตรงนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะเป็นตีนตุ๊กแกนี่จุ๊บ นี่เห็นไหมถอดออกมาได้แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวรับนะ โอเคตรงนี้นะครับสามารถปรับสายท้ายทอยได้นะให้เหมาะกับท้ายทอยของเราเนี่ยเป็นลูกบิดตรงนี้เลยฟังเสียงดู นี่แหละเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับต่อไป ซึ่งหมวกกันน็อกใบนี้นะครับราคาของหมวกจะอยู่ที่400 บาทนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ล็อกสายรัดคางเลยนะ โอเคครับล็อกสายรัดคางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เวลาที่ผมใส่ปั่นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละนะถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามขอบคุณครับ